เปิดระเบียบกฎเกณฑ์ของกระทรวงพัฒนาสังคมที่จะแจกเงินเยียวยา 2,000 บาทให้กับ 4 กลุ่ม ซึ่งได้แก่เด็กคนพิการคนชรา ผู้เดือดร้อนจากโควิด -19 ซึ่งไม่ใช่ได้ให้ทุกคนนะครับ โดยทางนางพัชรี อารยกุล รองปลัดกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ เผยระเบียบหลักเกณฑ์ในการแจกเงินเยียวยา 2,000 บาท ที่ออกมายืนยันว่าจะแจกเงินเยียวยาให้รายละ 2,000 บาท ซึ่งจะให้แค่เพียง 4 กลุ่มข้างต้นเท่านั้น สำหรับกลุ่มผู้ที่เดือดร้อนจากโควิด -19 จำเป็นต้องมีกระบวนการตรวจสอบและประเมินข้อเท็จจริงจากนักสังคมสงเคราะห์ว่ามีความเดือดร้อนอย่างไร และความต้องการเร่งด่วนมากน้อยเพียงใด ต้องวิเคราะห์เป็นรายกรณีตามขั้นตอนโดยผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาจะต้องมีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์และระเบียบรับเงินสงเคราะห์ เช่นครอบครัวผู้มีรายได้น้อย หรือกรณีฉุกเฉินเป็นต้นการจ่ายเงินเยียวยาของกระทรวงพัฒนาสังคมจะให้ได้แค่ 4 กลุ่มเป้าหมายที่ผ่านเกณฑ์ดังกล่าวเท่านั้นไม่ใช่สำหรับประชาชนทั้งหมด ในภาพรวมของประเทศ ส่วนประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิด -19 ที่ยังตกหล่นอยู่ไม่ได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการใดๆของหน่วยงานภาครัฐทางกระทรวงพัฒนาสังคมสำนักนายกรัฐมนตรีและกระทรวงมหาดไทยจะร่วมกันสำรวจพื้นที่ทุกหมู่บ้านและทุกกลุ่มเป้าหมายให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 และจะนำข้อมูลทั้งหมดมาเชื่อมโยงกันเพื่อที่จะดูแลประชาชนที่เดือดร้อนให้ครอบคลุมมากที่สุด